คุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ที่ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ต้มจนกว่าไก่ของเราจะสุก นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ ตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ ใส่เราใส่ ทุกอย่างลงไปแล้วเราก็จะรอให้น้ำ แกงของเราร้อนอีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคน ปรุงทุกคนนะคะ หอมแดงจะมีความหวาน จากนั้นต้มยำไก่ ใส่ยอดมะขามอ่อนนะคะ ทุกคนวัตถุดิบของเรานี่ก็มีค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ทุกคนนะคะ หอมแดงจะมีความหวาน จากนั้นต้มยำไก่ ใส่ยอดมะขามอ่อนนะคะ ทุกคนวัตถุดิบของเรานี่ก็มีค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ วันนี้ก็ฝนตกพรำๆนะคะ ทุกคนนะคะ เริ่มจากการ ต้มไก่ก่อนเลยนะคะ ทุกคนตั้งหม้อใส่ไก่ลง สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะพาทุกคนเข้าครัวนะคะทำกับข้าวนะคะ วันนี้มีเมนูนำเสนอก็คือต้มเลยนะคะ นี่น้ำก็เริ่มจะร้อนแล้วนะคะ ทุกคนนะน้ำก็น้ำแกงเริ่มร้อนเราก็จะใส่ หอมแดงนะคะ หอมแดงที่เราซอยเอาไว้นะคะ ทุกคน สมุนไพรของเราลงไปเลยนะคะ ทุกคน ก็มีอะไรนะคะ ทุกคนมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ กระเทียมอะไรพวกนี้ก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ เราใส่ ทุกอย่างลงไปแล้วเราก็จะรอให้น้ำ แกงของเราร้อนอีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคน ต้มจนกว่าไก่ของเราจะสุก นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ ตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ ใส่ปรุงรสได้เลยนะทุกคน ใส่ผงนัวก็ได้นะคะ ทุกคนใส่ลงไปเลยได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็ใส่มะเขือเทศค่ะเลยนะคะ นี่น้ำก็เริ่มจะร้อนแล้วนะคะ ทุกคนนะน้ำก็น้ำแกงเริ่มร้อนเราก็จะใส่ หอมแดงนะคะ หอมแดงที่เราซอยเอาไว้นะคะ ทุกคนเลยนะคะ นี่น้ำก็เริ่มจะร้อนแล้วนะคะ ทุกคนนะน้ำก็น้ำแกงเริ่มร้อนเราก็จะใส่ หอมแดงนะคะ หอมแดงที่เราซอยเอาไว้นะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะพาทุกคนเข้าครัวนะคะทำกับข้าวนะคะ วันนี้มีเมนูนำเสนอก็คือต้มเราใส่ ทุกอย่างลงไปแล้วเราก็จะรอให้น้ำ แกงของเราร้อนอีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคน เรานั่นแหละค่ะทั้ง ตะไคร้ใบมะกรูด ใส่ลง สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะพาทุกคนเข้าครัวนะคะทำกับข้าวนะคะ วันนี้มีเมนูนำเสนอก็คือต้มจำพวก หอมแดง มะเขือเทศนะคะให้สุกนะคะ นะ ใส่หอมแดงลงไปเลยนะคะหอมแดงก็จะเพิ่มรสชาติแล้วก็จะมีความหอม อ่าความหวานนะคะไปแล้วก็ต้มนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะทุกคนขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ที่ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ กระเทียม แล้วก็พริกแห้งค่ะทุกคน อันนี้คือยอดมะขามอ่อนของเรานะคะทุกคนยอดมะขามอ่อนก็เก็บมาจากในรั้วในสวนของเรานี่แหละค่ะ เรานั่นแหละค่ะทั้ง ตะไคร้ใบมะกรูด ใส่กระเทียม แล้วก็พริกแห้งค่ะทุกคน อันนี้คือยอดมะขามอ่อนของเรานะคะทุกคนยอดมะขามอ่อนก็เก็บมาจากในรั้วในสวนของเรานี่แหละค่ะเลยนะคะ นี่น้ำก็เริ่มจะร้อนแล้วนะคะทุกคนนะน้ำก็น้ำแกงเริ่มร้อนเราก็จะใส่ หอมแดงนะคะหอมแดงที่เราซอยเอาไว้นะคะทุกคนปรุงรสได้เลยนะทุกคน ใส่ผงนัวก็ได้นะคะทุกคนใส่ลงไปเลยได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็ใส่มะเขือเทศค่ะลงไปเลยค่ะทุกคนนะคะแล้วก็จะ ตั้งไฟไว้ก่อนนะคะให้ความ ให้ไก่ของเราสุกนะคะ รอให้น้ำแกงทุกคนนะคะหอมแดงจะมีความหวาน จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายของเราค่ะทุกคนนี่เลยนะคะ นางเอกของเราวันนี้ก็ฝนตกพรำๆนะคะทุกคนนะคะ เริ่มจากการ ต้มไก่ก่อนเลยนะคะทุกคนตั้งหม้อใส่ไก่ลง สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะพาทุกคนเข้าครัวนะคะทำกับข้าวนะคะ วันนี้มีเมนูนำเสนอก็คือต้มคน พริกแห้งนี้เราจะนำไปย่างไฟนะทุกคนนะ นำไปย่างให้หอมเลยนะคะแล้วเราก็จะใส่ลงไปเลยพร้อมกับ เครื่องสมุนไพรของเราเลยนะคะทุกคนนี่คือมะ ยอดมะขามอ่อนค่ะทุกคนก็จะได้รสชาติเปรี้ยวจากยอดมะขามอ่อนนะคะทุกคน ทุกคน พริกแห้งนี้เราจะนำไปย่างไฟนะทุกคนนะนำไปย่างให้หอมเลยนะคะแล้วเราก็จะใส่ลงไปเลยพร้อมกับ เครื่องสมุนไพรของเรานะ ใส่หอมแดงลงไปเลยนะคะหอมแดงก็จะเพิ่มรสชาติแล้วก็จะมีความหอม อ่าความหวานนะเลยนะคะ นี่น้ำก็เริ่มจะร้อนแล้วนะคะทุกคนนะน้ำก็น้ำแกงเริ่มร้อนเราก็จะใส่ หอมแดงนะคะหอมแดงที่เราซอยเอาไว้นะคะทุกคนต้มจนกว่าไก่ของเราจะสุก นะคะขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ ตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ ใส่จำพวก หอมแดง มะเขือเทศนะคะให้สุกนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะพาทุกคนเข้าครัวนะคะทำกับข้าวนะคะ วันนี้มีเมนูนำเสนอก็คือต้มรับประทานมากๆทุกคนนะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคนนะคะ ต้มยำไก่ ใส่ยอดมะขามอ่อนนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ที่ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ทุกคนนะคะหอมแดงจะมีความหวาน จากนั้นทุกคนนะคะหอมแดงจะมีความหวาน จากนั้นเราใส่ ทุกอย่างลงไปแล้วเราก็จะรอให้น้ำ แกงของเราร้อนอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน ทุกคนใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ ตอนนี้ไก่ก็สุกแล้วนะคะทุกคนเราแค่รอให้เครื่องเครื่องอ่า จำพวก หอมแดง มะเขือเทศนะคะให้สุกนะคะ ทุกคนนะคะหอมแดงจะมีความหวาน จากนั้นรับประทานมากๆทุกคนนะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคนนะคะ ต้มยำไก่ ใส่ยอดมะขามอ่อนนะคะขอบกันตอนสุดท้ายของเราค่ะทุกคนนี่เลยนะคะ นางเอกของเราทุกคนนะคะหอมแดงจะมีความหวาน จากนั้นเราไปเลยค่ะทุกคนนะคะแล้วก็จะ ตั้งไฟไว้ก่อนนะคะให้ความ ให้ไก่ของเราสุกนะคะ รอให้น้ำแกงรสได้เลยนะทุกคน ใส่ผงนัวก็ได้นะคะทุกคนใส่ลงไปเลยได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็ใส่มะเขือเทศค่ะเรานั่นแหละค่ะทั้ง ตะไคร้ใบมะกรูด ใส่ปรุงรสได้เลยนะทุกคน ใส่ผงนัวก็ได้นะคะทุกคนใส่ลงไปเลยได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็ใส่มะเขือเทศค่ะเลยนะคะ นี่น้ำก็เริ่มจะร้อนแล้วนะคะทุกคนนะน้ำก็น้ำแกงเริ่มร้อนเราก็จะใส่ หอมแดงนะคะหอมแดงที่เราซอยเอาไว้นะคะทุกคนขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ที่ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ก็ฝนตกพรำๆนะคะทุกคนนะคะ เริ่มจากการ ต้มไก่ก่อนเลยนะคะทุกคนตั้งหม้อใส่ไก่ลงวันนี้ก็ฝนตกพรำๆนะคะทุกคนนะคะ เริ่มจากการ ต้มไก่ก่อนเลยนะคะทุกคนตั้งหม้อใส่ไก่ลง สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะพาทุกคนเข้าครัวนะคะทำกับข้าวนะคะ วันนี้มีเมนูนำเสนอก็คือต้มเรานั่นแหละค่ะทั้ง ตะไคร้ใบมะกรูด ใส่คนใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ ตอนนี้ไก่ก็สุกแล้วนะคะทุกคนเราแค่รอให้เครื่องเครื่องอ่าไปแล้วก็ต้มนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะทุกคนขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ที่ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ปรุงรสได้เลยนะทุกคน ใส่ผงนัวก็ได้นะคะทุกคนใส่ลงไปเลยได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็ใส่มะเขือเทศค่ะเรานั่นแหละค่ะทั้ง ตะไคร้ใบมะกรูด